สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับสื่อการสอนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ครั้งที่แล้วเรารู้จักอวัยวะภายนอกของร่างกายและหน้าที่กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปรู้จักกับอวัยวะภายในกันค่ะ ในระดับชั้นป .หนึ่ง จะเรียนรู้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
เรามารู้จักความหมายของคำว่าอวัยวะภายในกันก่อน อวัยวะภายในคืออะไร อวัยวะภายในก็คือ อวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา อยู่ภายในร่างกายของเราค่ะ อวัยวะภายในที่เด็กๆควรรู้จักมีดังนี้ สมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ และกระดูกค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักกับลักษณะของอวัยวะภายในแต่ละส่วนกัน เริ่มที่สมอง สมองอยู่ภายในกะโหลกศีรษะของเรา มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมคว่ำ ส่วนโค้งอยู่ด้านบน ส่วนแบนอยู่ด้านล่าง ส่วนต่อไปคือหัวใจ หัวใจอยู่ในบริเวณทรวงอก ระหว่างปอดทั้งสองข้าง ค่อนไปทางด้านซ้าย มีลักษณะคล้ายกับดอกบัวตูม มีขนาดเท่ากับกำปั้นของตัวเอง ปอด ปอดอยู่ภายในทรวงอก มีสองข้าง อยู่ทางด้านซ้ายหนึ่งข้าง และทางด้านขวาอีกหนึ่งข้าง มีลักษณะนุ่มนิ่มคล้ายฟองน้ำค่ะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารตั้งอยู่ใต้กระบังลมในช่องท้อง มีรูปร่างคล้ายตัวเจ ต่อไปคือลำไส้ ลำไส้มีลักษณะเป็นท่อยาวขดไปมาอยู่ในช่องท้อง ต่อจากกระเพาะอาหาร มีสองส่วน คือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ค่ะ ส่วนสุดท้ายคือกระดูก กระดูกเป็นอวัยวะที่ประกอบขึ้นเป็นโครงร่างของร่างกาย กระดูกภายในร่างกายมีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้น สำหรับผู้ใหญ่ เด็กมีกระดูก สามร้อยห้าสิบ ชิ้น เด็กๆอาจสงสัยทำไมเด็กจึงมีกระดูกมากกว่าผู้ใหญ่ สาเหตุก็เพราะว่า เด็กกำลังเจริญเติบโต จึงมีความจำเป็นต้องใช้กระดูกหลายชิ้นในการเชื่อมต่อร่างกาย และเมื่อเด็กๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ กระดูก สองหรือสามชิ้น ก็จะค่อยๆรวมตัวกันเป็นหนึ่งชิ้นค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องอวัยวะภายใน โดยเอาคำมาเติมในช่องว่างให้ตรงกับภาพ แล้วโยงเส้นบอกตำแหน่งอวัยวะนั้นๆให้ถูกต้อง เมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้าในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ ที่ไลน์ห้องเรียนแต่ละห้องด้วยนะจ๊ะเด็กๆ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ